แอบกระซิบรู้ไว้แค่ สาม อย่างนี้น้องๆ นายหน้ามือใหม่ขายคอนโดได้ไวแน่นอนค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือ first impression นะคะ ก็คือรูปภาพค่ะ รูปภาพนะคะ น้องๆ จะต้องถ่ายออกมาให้สวยที่สุดนะ เพราะว่าลูกค้ายังไม่เห็นห้องจริงนะคะ เขาจะเห็นเราจากภาพ แล้วก็การหยุดนิ้วของเขาเนี่ยค่ะ มันขึ้นอยู่กับการถ่ายภาพของเราเลยนะ หรือจะเป็นการทำเป็นวิดีโอก็ได้นะคะ การอัดคลิปเนี่ยค่ะน้องๆ ก็คือมือใหม่อาจจะยังไม่ต้องถึงขั้นที่ต้องแบบ advance ใส่เอฟเฟกอะไรที่มันยากขนาดนั้นนะคะ น้องๆ เพียงแค่ใช้มือถือของเราอะค่ะ อัดคลิปไปให้ทั่วทุกมุมห้องแค่นั้นเองนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเขาเห็นภาพรวมของห้องของเรานะคะ ว่าห้องเป็นลักษณะแบบไหน type อะไร เป็น one bed ไหมหรือเป็นสตูดิโอนะคะ ครัวเป็นลักษณะแบบไหน เป็นครัวปิดหรือเปล่านะคะ มีที่ดูดควันไหมอะไรประมาณนี้เองนะคะ เพราะว่าถ้าลูกค้าเขาได้เห็นภาพรวมของห้องแล้วค่ะ มันก็จะเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจซื้อให้กับลูกค้าอีกหนึ่งวิธีด้วยค่ะ อย่างที่สองนะคะนั่นก็คือเรื่องของคอนเทนต์ค่ะ เขาหยุดดูรูปของเราแล้ว เขาจะต้องหยุดอ่านข้อความของเราเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้น สาม บรรทัดแรกนะคะ เป็น สาม บรรทัดปราบเซียนนะคะ ที่น้องๆจะต้องใส่ wording ให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเราเลยนะคะ ใส่ไปได้เลยนะคะว่าเป็นกลุ่มลูกค้าอาชีพอะไรประเภทอะไร รายได้เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ ใส่ไปได้เลยนะคะ เพราะว่าการที่เราระบุเอ่อ เนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์ของเราชัดเจนตั้งแต่แรกค่ะ มันก็จะทำให้เราอะช่วยคัดกรองและได้เจอลูกค้าตัวจริงได้นะคะ สาม ปิดการดูห้องผ่านแชทไปได้เลยค่ะ นั่นก็คือการนัดดูห้องนั่นเองนะคะ ในเมื่อเราอะค่ะได้ลูกค้าตรงกลุ่มเป้าหมายมาแล้วนะคะ เราก็จะรู้แล้วว่าลูกค้าค่ะสามารถซื้อทรัพย์ของเราได้นะ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราสามารถนัดลูกค้าเข้ามาชมห้องมาชมโครงการได้เลยนะ แต่ที่สำคัญนะคะจะต้องเลือกวันที่ลูกค้าเขาสะดวกนะ อย่าเอาวันที่เราสะดวกเป็นหลักนะคะ เพราะว่าการที่เลือกวันที่ลูกค้าเป็นวันที่เขาสะดวกหรือเป็นวันหยุดอะค่ะ มันจะทำให้เขาอะค่ะรู้สึกแบบเออไม่เร่งรีบไม่กดดันนะคะ มาดูห้องได้แบบชิลๆนะคะ แล้วมันจะทำให้เราอะปิดการขายได้ง่าย เพียงแค่เราอะเปิดห้องเพียงแค่ครั้งเดียวได้ด้วยค่ะ